ค่ะ กัญญารัตน์มาเล่าเรื่องสัตว์ที่น่าฮักของกัญญารัตน์ค่ะ ก็สิมีหมา มีแมว มีกระต่าย แล้วก็มีแย้ มีกะปอม มีกะปอม แล้วก็หนูนาค่ะ หนูนา แล้วก็กบ เขียด อึ่งเผานี่ค่ะ กัญญารัตน์ก็สิมักเล่นกับสัตว์พวกนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ปูนาค่ะ ปูนา กัญญารัตน์ก็สิมักมันคือกันค่ะ แล้วก็เฉพาะอึ่งเผาน่ะค่ะ กัญญารัตน์ก็สิฮักมัน เพราะว่ากัญญารัตน์ถือว่าอึ่งเผามันก็สิคือเด็กน้อยแม่นบ่ค่ะ แก้มมันก็สิอวมๆ ป่อมๆ แม่นบ่ค่ะ มันก็สิน่าฮักน่าฮัก คือจั่งเด็กน้อยนี่ค่ะ กัญญารัตน์ก็ฮักมัน แล้วก็สิบ่กินสัตว์พวกนี้ค่ะ กัญญารัตน์สิบ่กินสัตว์พวกนี้ เพราะถือว่ามันเป็นหมู่ของกัญญารัตน์มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แล้วก็เวลาเข้าป่าจั่งซี้ กัญญารัตน์ก็สิมีหมาน้อยตัวหนึ่งแล่นตามตูดค่ะ แล้วก็ไปล่าสัตว์พวกนี้ค่ะ แต่ว่ากัญญารัตน์ก็สิบ่กินมัน ถือว่าเป็นเพื่อนฮักของกัญญารัตน์จ้า